ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า video content อ่ะ
<laughs> Content creator อะ
คือ ใช่คุณต้องมีคอนเทนต์คุณต้องมีเนื้อหาหลักว่าในคลิปนั้นอ่ะคุณจะ
ใช่ ทำอะไร สวัสดีคร
สวัสดีครับ ตอันนี้ก็อยู่กับอาจารย์จินเหมือนเดิม
บ
คลิปที่แล้วถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายรูปไปแล้ว
คลิปนี้ก็มานั่งคุยกันชิวๆ
เรื่องอะไรพี่ เรื่องอะไรเอ่ย
เป็นเรื่องที่เราคิดว่าว่าเด็กสมัยใหม่อ่ะน่าจะมีความสนใจกันพอสมควร
อืม
คือการทำ video content การเป็น vlogger การเป็น content creator อ่า
Creator อ่า
ซึ่งหลายๆ คนอาจจะอยากทำอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างในวันนี้เราเราเลยให้อาจารย์จินมาเป็นคนอธิบายว่าอุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นอะไรได้บ้าง เป็นมือถือได้ไหมเริ่มจากมือถือเลยได้ไหม
อืม
การตั้งค่ากล้องหรือโปรแกรมหรือแบบเรื่องอื่นๆ
ได้ครับ
blah blah นะเราจะให้อาจารย์จินเป็นคนอธิบายดีกว่า
ได้ครับ
เพราะว่า
ได้เลย
น่าจะอธิบายได้เข้าใจง่ายกว่าเรานะเพราะตอนนี้เราพูดตรงนี้เรายังพูดไม่รู้เรื่องเลย ส่งให้อาจารย์จินต่อเลย
ได้ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงอย่างแรกก็คือเรื่องของโทรศัพท์ใช่ไหมที่จริงยุคเนี้ยพี่อุปกรณ์เนาะเราใช้โทรศัพท์ถ่ายได้แล้วครับผม
อ่าอุปกรณ์ อืม
ไม่มีปัญหาเลยอาจจะว่าปรับ manual ไม่ค่อยได้เท่านั้นเองเผื่อเราอยากปรับนู่นปรับนี่ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอันนี้เราพูดถึงโทรศัพท์ก่อนแต่ถ้ามีโทรศัพท์ปุ๊บเราใช้ถ่ายเนี่ยสิ่งที่อยากให้มีเลยคือไมค์
อืม อ่า ไม่
อ่าเพราะคนเนี่ยชอบคิดว่าเฮ้ยฉันถ่ายภาพให้สวยก่อนก็ได้แต่อย่าลืมว่าคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอแล้วเนี่ยอีกสิ่งที่สำคัญคือเสียงครับเสียงสำคัญมากถ้าภาพไม่สวยเสียงดีเนี่ยผมยังทนดูต่อได้แต่ถ้าภาพสวยแล้วเสียงเหี้ยเนี่ย
อืม ต้อง ใช่
<laughs> เสียงไม่ดีเนี่ยผมหนีแล้วผมไปเปิดคอนเทนต์อื่นเลยนะครับผมเพราะงั้นถ้าใช้โทรศัพท์ก็ให้ดูเรื่องไมค์
ถูกต้องอะ ใช่
ทีนี้อัปเดตมาหน่อยถ้าใช้กล้องอย่างเช่นเอ่อพวก
กล้อง
mirrorless ใช่ไหมกล้อง ดีเอส
อ่า
แอล อาร์ กระจกนู่นนี่นั่น ใช้กล้อง compact อะไรเงี้ยปรับยังไงดี
อ่า ตั้งค่ากล้องยังไง
อ่าที่จริงแล้วจะให้ตั้ง ไอ เอส โอ ประมาณช่วงสองร้อยหรือสี่ร้อยครับสำหรับเริ่มถ่ายวิดีโอนะ
อ่า
ไม่ต้องตั้งมืดก็ได้ตั้งประมาณสักสองร้อยถึงสี่ร้อยและทีเนี้ยตัว f-stop อ่ะก็แล้วแต่เลือกใช้เลย
อืม
อยากจะเลือกอยากจะได้หน้าชัดหลังเบลอถ้าหน้าเขาเรียกนะหลังเบลอก็ต้อง F กว้างๆใช่ไหม
ใช่อ่า
เลขน้อยๆอะไรเงี้ยแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งให้ตรงก็คือเรื่องของ shutter speed ครับ
อ่า ถูกต้อง
shutter speed ต้องตั้งคูณสองเริ่มจากคูณสองของ frame rate ก่อน
อ่า
frame rate คืออะไร frame rate ก็คือเวลาที่เรากดถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะเอาภาพอะมาซ้อนกัน
อ่า
ในหนึ่งวินาทีเนี่ยสมมติมียี่สิบห้าเฟรมก็จะเป็นภาพยี่สิบห้าภาพมาซ้อนกันในหนึ่งวินาทีสมมุติเราตั้งค่ากล้องที่
อ่า
Full เอช ดี ยี่สิบห้าเฟรมเราก็ต้องตั้งเอ่อ shutter speed ที่
ห้าสิบ
ห้าสิบเริ่มที่ห้าสิบนะครับ
ก็คือสรุปง่ายๆว่าสำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจอะไรคือ frame rate ก็คือสมมุติว่าคุณถ่ายที่ตั้งค่ากล้องที่ยี่สิบห้าก็คูณสองไป
อ่ายี่สิบห้าก็คูณสองไปก็เป็นห้าสิบ shutter speed ก็เป็นห้าสิบนะครับผม
อ่า ถ้าเป็นถ่ายที่ห้าสิบก็คูณสองไปก็เป็นร้อย
ก็ตั้งไปหนึ่งร้อยนะครับผม
นี่คือจำไว้คือคูณสองจาก
ใช่
shutter speed
ง่ายไหมวิธีนี้
ง่ายมาก
ง่ายเนาะ
แต่จริงๆพวก ไอ เอส โอ นี่มันต้อง Based on to แสงได้ไหม
Based on to แสงด้วยไหม ส่วนมากผมจะตั้งที่ สองร้อย หรือ สี่ร้อย ไว้ก่อนครับพี่ แล้วทีเนี้ยจะเพิ่มหรือจะลดเนี่ยอาจจะดูแสง
อืม
แต่ผมจะเพิ่มลดไม่มาก อีกเทคนิคนึงเลยคือ ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอยังไงก็ตามอะถ้ามันไม่ใช่ซีนที่แบบกลางวันไปกลางคืนนะ ถ้าเป็นกลางวันเหมือนกันหมดอะพยายามอย่าเปลี่ยน
อ่า
ไอ เอส โอ เยอะ
อ่าใช่ใช่
เพราะมันมีผลต่อภาพ
อ่าถูกต้อง
ในงานวิดีโอนั่นเอง ไม่งั้นเดี๋ยวแบบพอเราเล่นๆไปแล้วแบบ เฮ้ยทำไมอันนี้มันดูแบบ contrast มันดูอีกแบบไม่เหมือนอันนี้เลยอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
นั่นเองครับผม
เพราะว่าวิธีคิดในการถ่ายวิดีโอกับภาพนิ่งมัน
จะไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ง่ายไหมอันนี้เราไม่ได้ลากยากเกินไปใช่ไหม
อ่าไม่ชิวชิวชิวๆเราเราไม่เหมือน ดี เอส อาร์ ที่แบบว่า
เฮ้ยโหช่องผมก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นพี่
นั่งคุย
ดูปุ๊บแล้วนั่งแบบเฮียอะไรวะเนี่ย
กูต้องขายกล้องไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นเหรอ นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้เรื่องที่สองแล้วเนาะ
โอเค เรื่องที่สองก็อ่ะอันแรกก็คืออุปกรณ์มือถือก็ได้สบายสบายแล้วก็
ใช่โอถือก็ได้สบายๆขอให้ขอให้ขอให้วอลลี่เรื่องเสียง
อันที่สองก็ อ่ะใช่
วอลลี่เรื่องเสียง
แล้วก็การตั้งค่ากล้องสำหรับคนที่อาจจะมีกล้องอยู่แล้วหรือคิดที่จะเริ่มถ่ายด้วยกล้องเลย
ใช่ ใช่
อ่าอันที่สามคือแน่นอนคุณถ่ายมาแล้วคุณก็ต้องตัดต่อ
ใช
อ่ามีนี่มีโปรแกรมแบบว่าสำหรับผู้เริ่มต้นไหมแบบง่ายๆหรืออาจจะเป็นเข้าใจง่ายตัดง่ายอะไรอย่างงี้
่ ถ้าตัดง่ายๆเริ่มต้นง่ายๆนี่ผมว่า iMovie เนี่ยครับกำลังดี
อืมใน Mac ใช่ไหม
ถ้า ในในเออใน Mac กับใน iPhone อย่างเดียวเลย แต่ถ้าใครเป็นสาย
อ่า
Windows เนี่ยผมจะมีโปรแกรมหนึ่งหน้าตามันอาจจะดูทะมึงทึงหน่อยแต่จริงมันใช้ง่าย ชื่อว่า DaVinci Resolve ครับ มันก็จะมีปุ่มง่ายๆอ่ะคือปุ่มปุ่มธรรมดาเหมือนที่เราเห็นนะปุ่มเขาเรียกอะไรแหลมๆเนี่ยก็คือจับ arrow อ่ะก็คือจับตัว track แล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นเหมือนแบบมีดมีดเขาเรียกอะไรมีดโกนหนวดอ่ะก็คือไว้ตัดคลิปนั่นเอง
อ่า อ๋อคือ
พอตัดคลิปแล้วก็เอามาชนกันตัดแล้วก็เอามาชนกัน
อ่ะอันนี้คือแบบว่าง่ายๆเลยตัดคัดชนคัดชนแล้วสำคัญดาวินชีฟรี
ง่ายๆเลย ใช่ ฟรีครับฟรีเออมันฟรีถ้าสมมุติเราไปค่าย Adobe เราก็ต้องต้องจ่ายแอปละเจ็ดร้อยบาทอ่ารายเดือนอะไรเงี้ยแต่ถ้า
<laughs> อ่ะรายเดือน รายเดือน
DaVinci ก็ฟรีครับ
ฟรีแต่อาจจะปลดล็อกไม่ได้ไม่ไม่ครบทุก tool เนาะ
ไม่ครบทุก tool แค่นั้นเอง แต่ว่าสำหรับเอามาทำ vlog เนี่ย ถือว่าพอแล้ว เพราะ Export ได้ยัน
อุ้ย
โฟร์ เค ด้วย
ใช้ตัวฟรีมาทำสีอ่ะคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วใช่
ทำสำหรับเรานะดาวินชีทำสีดีกว่า Premiere Pro เยอะ อันนี้พูดตรงๆ
ผม ผม confirm ผม confirm ผมคอนผม
<laughs> พูดตรง
confirm ใช่มันดีกว่าเยอะเลย
ๆถึงถึงตอนนี้ไอ้ Premiere Pro มันจะ
จะทำสีได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
มันจะแบบมีอัปเดต
อ่า
พวก
อัปเดต bug
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเหมือนว่ามีอัปเดตพวก
<laughs>
tool ในการทำสีเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่เรารู้สึกว่า
ใช่
DaVinci ก็ยังทำได้ดีกว่า
ครองที่หนึ่ง
<laughs> ใช่
ทำสี
คือในเรื่องของ workflow ในการ grading DaVinci ทำได้ค่อนข้างโอเคกว่า
เข้าโอเคกว่านะครับผม
อืม โปรแกรมก็ง่ายๆนะ iMovie กับ
ใช่กับดาวินชีนี่แหละ
อ่า DaVinci แต่สำหรับใครแบบว่า อยากได้ interface คุ้นเคยง่ายๆ ก็อาจจะเช่า Premiere Pro ก็ได้
มีโปร
เดือนละเจ็ดร้อย
มีอีกโปรแกรมหนึ่งแต่รู้สึกต้องซื้อคือ Vegas
อ๋อของ Sony
Sony Vegas อันนั้นก็ตัดง่ายแต่ต้องซื้อนั่นแหละครับ
อืม แต่ถ้าใครเราแนะนำถ้าใครมี Mac อะใช้ iMovie อะสบาย
สบายใช่
อันนี้คือส่วนใหญ่เขาก็เริ่มจากตัด iMovie กันง่ายๆเนี่ยแหละ
เนาะตัดจาก iMovie ง่ายๆก่อน
และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือคอนเทนต์นะ
อืมใช่
Content is king
Content is King ครับ
คือถ้าสมมุติแบบภาพคุณสวยมาก ทุกอย่างดีงาน production เนี้ยบ
แต่ไม่มีสาระ
แต่ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรให้คนดูเข้ามาแบบเฮ้ยฉันมาดูอะไรอะ
เออ
มันคนเขาก็กดปิดเพราะว่า
คนเขาก็กดปิด
เขาไม่รู้ว่าเขา
เขาจะได้อะไร
เขาจะได้อะไรคือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า
อืม
video content อ่ะ
<laughs> Content Creator อ่ะ
คือ ใช่คุณต้องมีคอนเทนต์คุณต้องมีเนื้อหาหลักว่าในคลิปนั้นอ่ะคุณจะ
ใช่ ทำอะไร
ทำอะไรเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ใช่
รวมถึงรูปแบบการนำเสนอด้วยว่ามันน่าสนใจไหมถ้าภาพดีคอนเทนต์น่าสนใจรูปแบบการนำเสนอดึงดูดคน
อืม
เราเชื่อว่ายังไงก็มีคนดูแน่ๆ
ใช่ครับ มีเทคนิคให้เพิ่มอีกนิดนึงครับ พูดถึงคอนเทนต์พอดีแล้ว ให้คิดว่าเวลาคนที่เขาดูเราอ่ะ เขาได้อะไรจากเรา
อ่า
อ่า ถ้าเขาถ้าเขาได้ความสนุก ก็ต้องก็ต้องเขาเรียกอะไร aware เหมือนรู้ตัวเองไว้ว่าต้องตัดให้สนุก ต้องให้มันบันเทิง
อ่าใช่
ถ้าเขาได้ความรู้ก็ต้องให้ให้แน่ใจว่าข้อมูลที่เราเอามาเนี่ยถูกต้องแล้วก็เป็นความรู้ให้เขา เพราะงั้น
อ่า
content is king ครับ ให้คิดคอนเทนต์ว่าเราให้อะไรเขา เขาจะได้อะไรจากเรา นั่นเองนะครับผม
อ่าถูกต้องสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ง่ายๆ
เราเจอกัน อี พี หน้านะครับผม
ไม่มี อี พี หน้า
อ้าวไม่มีเหรอ เดี๋ยวเราเจอพี่เบียร์ อี พี หน้า
อ่าเดี๋ยวเจอเรา อี พี หน้า
<laughs> อ่ะปิดตัดปิดไหม
สำสำหรับอี พี นี้อาจารย์จินก็อาจไม่มีแล้วนะมาสองอีพี
เออมาต่อ อี พี
แล้วเราอาจจะไปโผล่ใน
ผมมา ดี เอช อาร์ นะครับผม
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ลากันไปก่อน
ได้ครับ ได้
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ